ขอซ้อมก่อนนะครับ เพลงนี้เพิ่งแต่งเสร็จ ลองดู สัตว์ป่าในดงพงไพร อีกทั้งพันไม้นานา อยู่ร่วมกันมาในป่าเดียวกัน คนเห็นแก่ตัว แบ่งขั้วแยกฝ่ายกลายพันธุ์ ประเทศเดียวกัน เธอเผาสวรรค์ทำไม เผาสันติสุข เผาไทยให้ลุกเป็นไฟ เธอเผาสวรรค์ทำไม เธอเผาสวรรค์ทำไม จะสร้างนรกกี่ขุม จะชุมนุมเพื่อกูเป็นใหญ่ เธอเผาสวรรค์ทำไม เธอเผาสวรรค์ทำไม สายน้ำท่วมมา ให้ตาของเธอสว่าง พระพุทธเจ้ายังชี้เส้นทาง สายกลางยังรอให้เดิน เลิกแบ่งสีเสื้อ มีเหลือก็โปรดแบ่งกัน จะสุขในสัน สร้างสวรรค์ด้วยคำของพ่อว่าพอเพียง เผาสันติสุข เผาไทยให้ลุกเป็นไฟ เธอเผาสวรรค์ทำไม เธอเผาสวรรค์ทำไม สายน้ำท่วมมา ให้ตาของเธอสว่าง พระพุทธเจ้ายังชี้เส้นทาง สายกลางยังรอให้เดิน